ไหนวันนี้พามากินอะไรครับ
ข้าวอบเกาหลี
ร้านอะไร
ร้าน Solsot
แล้วสั่งอะไรไป
สั่งข้าวอบหน้าสเต็กเนื้อ
อร่อยไหมคิดว่าจะอร่อยไหม
ก็น่าจะอร่อย
เดี๋ยวรอดูเต็มสิบแล้วให้เท่าไหร่
บอกลืมบอกว่านี่อร่อยมากกิมจิ กินไปสามจานแล้วโซเดียมแม่ง
อืมจิ้มเป็นไงฮะอร่อยไหมฮะ
อร่อยมากค่ะเนื้ออร่อยแล้วก็ให้เยอะด้วย พอเรากินเต่ามาแล้วก็ให้ใส่ครบ
เออ
ครบเข้าไปในหม้อ
อ่า
วันนี้กินเกือบหมดแล้ว อร่อยมากค่ะ
แหมตัวเองก็กินไม่เยอะไม่น้อยอะ
อร่อยมากค่ะ
ให้เท่าตกลงให้เท่าไหร่นะ
ให้เพิ่ม
เป็น
ให้เป็นแปดละกัน
โอเค